สายตาแบบเนี้ย คงดูเจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบเนี้ย คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัย ใน ตัวฉัน เลยยังไม่เชื่อใจ กัน ว่ากันว่าคนหน้าตาดีหลายคน ไม่ค่อยมีที่จริงใจเลยสักคน แต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปน ยอมโดนเครื่องจับโกหกตรวจคำพูด ฉันทั้งหมดจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอก จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หรอก ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอก จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตา เพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอด เธอไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้น คงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารัก มีความหมายตามที่หมายความ ที่เธอจะมา มีแต่คนที่ดีแค่หน้าตา แต่ไม่มีราคา ทำให้เธอต้องเสียน้ำตา ในใจและสลา พอใครๆเข้ามา เธอเลยไม่กล้าลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าคนหน้าตาดีหลายคน ไม่ค่อยมีที่จริงใจเลยสักคน แต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้น ทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปน ยอมโดนเครื่องจับโกหก ตรวจคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำ ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอก จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หรอก พี่ไม่ใช่คนหล่อลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อ